สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกันลัคนากันนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์จะอ่านพื้นฐานดวงของชาวราศีกันลัคนากันก่อนนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พลังงานไพ่ของชาวราศีกัน อ่า ไพ่ใบที่หนึ่งของท่านเป็นไพ่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งเร้นลับก็ว่าได้นะคะ The Magician อ่า เขาเรียกว่าเหมือนกับพลังงานพิเศษหรือในตัวท่านเองอาจจะมีเซนส์อะไรแปลกๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่รับรู้พลังงาน อะไรที่แบบสื่อได้นะคะ แล้วก็เหมือนคอยช่วยหนุนช่วยเหลือท่านอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ และยังหมายถึงท่านกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้รับอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะไพ่ขยายเป็นไพ่เงินนะคะ ราชินีเหรียญ แปลว่าท่านจะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ ได้ผลประโยชน์ ได้ออเดอร์ ได้ยอดปังๆอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ราชินีดาบ แปลว่าความสำเร็จ นะคะ ได้ด้วยความ วิริยะอุตสาหะความขยันหมั่นเพียรด้วยสติปัญญาของท่านได้นะคะ ไพ่ไพ่ major ใหญ่ๆออกมาติดกันเลยนะคะ ไพ่ The Star ความสุขความสมหวังที่จะบังเกิดขึ้นกับ ชาวราศีกันค่ะ ไพ่งานค่ะ ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมาแปลว่าชาวกันน่ะเป็นคนขยันมีความรับผิดชอบสูง ทำอะไรจริงจังไม่ทิ้งงานนะคะ งานไม่เสร็จไม่เลิกนะคะ ไพ่เก้าไม้เนี่ยเป็นความรับผิดชอบมากนะคะ ห้าไม้ต่อให้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม ท่านก็จะสามารถที่จะใช้สติปัญญาของท่านเนี่ยไพ่ The Magic คือดาวเมอร์คิวรีดาวพุธ เพราะฉะนั้นชาวกันเป็นคนเฉลียวฉลาด เป็นการ control หรือบังคับบัญชาคนอื่นได้ ดาบอยู่ในมือคืออำนาจนะคะ บารมีชื่อเสียงความสำเร็จนะคะ ไพ่ห้าดาบ ชาวราศีกันก็สามารถที่จะชนะศัตรูชนะอุปสรรคได้นะคะ ไพ่สี่ดาบไม่ต้องตกใจนะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่การพักผ่อนนะคะ เป็นภาพผู้หญิงนอนแบบหลับสบายฝันแบบพริ้วเลยนะคะ เป็นภาพเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีเขาเรียกว่าฝันหวานก็ได้ แต่ฝันนี้น่าจะฝันถึงคนรักก็ได้นะคะ เพราะอาจารย์เห็นพลังงานไพ่ เป็นรูปนกบินอยู่บนท้องฟ้าสองตัวนะ อ่า แปลว่าท่านกับคนรักมีเกณฑ์ได้เจอเจอกัน ท่านคิดถึงใครอยู่คนนั้นอยู่ทางไกลก็จะเดินทางมาหาท่านได้นะคะ อีกใบค่ะเป็นไพ่อ่าเกี่ยวข้องกับการเดินทางจริงนะอ่าท่านจะไปรีแลกซ์ผ่อนคลายไปพักผ่อน อ่าต่างประเทศก็ได้นะคะหรือไปพักผ่อน ชายทะเลก็ได้นะคะเป็นแหล่งธรรมชาติก็ได้นะคะหกดาบค่ะ ใบสุดท้ายอืมดีมากมายนะคะเป็นไพ่อัศวินถ้วยค่ะ พลังงานสุขสมหวังนะคะสำหรับชาวราศีกันย์ปักนี้นะคะดีเด่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่ท่านสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ยอด ได้ยอดใหญ่ๆได้ออเดอร์ได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามาหรือความรักถ้าไม่เข้าใจกันไพ่พลังงานสี่ดาบหกดาบ นะคะแล้วมีอัศวินถ้วยราชินีดาบและห้าไม้เห็นไหมคะ ไพ่จะบอกว่าจะสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ค่ะอ่าไม่มีไพ่ถึงขั้นเลิกกันขาดนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักแต่ไพ่ตอนนี้โดดเด่นในเรื่องของเงินเรื่องของงานมากๆเลยค่ะท่านจะร่ำรวยก็ปักนี้แหละไม่ว่าจะรวยจากความสามารถของตัวเองหรือรวยจากพลังเร้นลับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรอ่าจักรวาลให้ท่านก็เป็นไปได้ค่ะโอเคเรามาเจาะเรื่องของความรักอีกครั้งนะคะ อาจารย์จะพูดถึงพลังงานความรักของชาวกันย์คนมีคู่ก่อนนะคะ พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ คนมีคู่นะคะ อ่าท่านได้ไพ่ ห้าไม้เท้า ไพ่ใบนี้ส่วนมากก็จะหมายถึงความขัดแย้งความคิดเห็นไม่ ลงรอยกันละกับคนรักนะเธอคิดอย่างฉันคิดอย่างนะอีโก้สูงด้วยดาวพฤหัสเลขห้านะคะน่าจะเป็นประเด็นกันอยู่ ขิงก็ราขาก็แรงนะคะ Page of Wands อืมอาจจะเป็นประเด็น แต่ไม่ได้ถึงขั้นต้องเลิกกันนะไพ่สิบไม้เนี่ยอาจจะแปลในแง่ของความรับผิดชอบนะคะ ไพ่ชุดอื่นจะเป็นไพ่แบกไม้แต่ไพ่ชุดนี้จะเป็นเหมือน บนศีรษะมีรูปเขากวางแหลมๆและที่ปลายของเขามีพลังงานของดวงไฟนะคะมันแปลว่า คนมีคู่มีความคิดความอ่านหลายอย่างสติปัญญาเป็นเลิศเลยนะตัวท่านน่ะอืมคิดแล้วก็ไต่ตองไม่ได้ไม่ได้ใช้อารมณ์แต่ใช้เหตุใช้ผลนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยห้าถ้วยความเข้าใจผิดกันเนี่ยจะทำยังไงจะแก้ยังไงนะคะไพ่อ่า ห้าถ้วยแล้วก็ตามมาด้วยสี่ถ้วยเป็นลักษณะการคุ้นคิดการใช้สติปัญญาและด้านหลังเนี่ย เป็นภาพห้องสมุดน่ะหนังสือเต็มเลยนะคะมันแปลว่าชาวราศีกันนะอาจารย์มองว่าที่ท่านเป็นประเด็นปัญหาเป็นเพราะท่านอยู่ กับตัวเองมากเกินไปไม่ค่อยเปิดตัวกับสังคมภายนอกหรือเปล่านะความรักท่านท่านเองก็ทำแต่งานหรือเปล่าแบบเนี้ยอ่างานที่ทำงานเสร็จแล้วยังขนงานมาทำที่บ้านหรือเปล่าดูสิหนังสือเนี่ย ที่เต็มโต๊ะท่านอยู่เนี่ยนะดึกดื่นแล้วเนี่ยยังจุดตะเกียงจุด ไฟเนี่ยไฟจากโคมไฟเนี่ยสว่างแสดงดึกดึกดื่นดื่นก็ยังนั่งทำงานเนี่ยแสดงว่าท่านทำงานจนลืมคนข้างกายหรือเปล่านะฮะปัญหาก็จะเกิดได้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวท่านกับคนรักคือไม่ค่อยมีเวลาให้กันพลังงานจึงเกิดความไม่เข้าใจและตอนนี้ท่าน กลับมานึกเสียใจแล้วแหละว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยให้เวลากันหรือเปล่านะคะโอเคเรามาถามถึงคนนั้นของชาวราศีกันนะคะ พลังงานของคนรักชาวราศีกันค่ะ อ่าท่านได้ไพ่ Page of Swords เขาคนนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมุทะลุ มีความ เอ่อเขาเรียกว่าขยันหรือมีความเป็นตัวของตัวเองเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกนะหรือว่าท่านกับเขาก็อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้ถ้าท่านอายุเยอะเขาก็อายุน้อยกว่ามากๆหรือถ้าท่านอายุน้อย เขาก็อายุมากกว่าท่านค่อนข้างเยอะนะ คนคนนี้นะคะจริงๆแล้วอาจารย์มองว่าเขารัก เขายังรักชาวกันอยู่มากเห็นไพ่ Six of Cups นะคะ เป็นภาพที่จะมีการปรับความเข้าใจกันค่ะเขาจะกลับมา ขอโทษและปรับความเข้าใจกับชาวกันนะ เจ็ดเหรียญอืมจริงๆแล้วอ่ะชาวกันยังมีค่า กับเขามากๆนะคะ ตอนนี้เขาก็คิดแล้วล่ะกำลังหาทางอยู่ว่าจะใช้ กลอุบายอะไรเหตุอะไรที่จะทำให้ ตัวชาวราศีกันเข้าใจเขาอ่ะนะ The World นะคะเป็นไพ่แห่ง ความสำเร็จความสมหวังได้นะคะไพ่ใบนี้และเป็นภาพผู้หญิงที่ดูแล้วเธอคอนโทรลทุกอย่างได้ ก็เป็นไปได้ละค่ะที่ชาวกันแล้วในที่สุดท่านก็ยังเอาชนะใจเขาคนนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคะ เขาหาทางที่จะ ปรับความเข้าใจกับท่านและพอเป็นไพ่ The World เนี่ยมันคือความสุขละ อ่านะมันคือความสุขแสดงว่า ท่านให้อภัยเขาและเขาเข้าถึงตัวท่านได้นะคะ ใบสุดท้ายจริงๆด้วยเห็นไหมไม้เท้าแบบทะลุกระจกออกมาเลยอ่ะมันแปลว่าเขาอะยอมละทิ้งงานละเห็นไหมคะหนังสือกลางอยู่แล้วเอา เหมือนกับ อุปกรณ์บางอย่างเหมือนแว่นขยายเนาะหรืออะไรสักอย่างทับไว้ละ ไม่สนแล้วพักเบรกก่อนไปหาคุณก่อนอะไรประมาณนี้นะคะทั้งที่ตอนแรกดูสิหนังสือนะคะนี่กองเต็มโต๊ะแล้วก็นั่งกุมขมับอยู่แต่ตรงตรงนี้ตอนนี้คนคนนั้นได้ลุกออกไปแล้วอ่านะคะภาพไม้เท้าทะลุกระจกมันก็แปลว่าใจเขาอะ ล่องลอยมาหาท่านแล้วและไม่แค่ใจนะก็แปลว่าตัวเขาก็มาถึงท่านด้วยนั่นเองนะโอเคก็แสดงว่าท่านกับเขามีเกณฑ์ ปรับความเข้าใจกันแล้วยังไงต่อนะคะขอพลังงานไพ่เพิ่มนะ ไพ่บอกว่ายังไงสามไม้เท้านะคะเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะไพ่ใบนี้จะสื่อถึงการ balance การปรับความคิดปรับทัศนคติที่ดี ให้เข้ากันได้นั่นเองนะคะ ใบถัดไปค่ะเป็นพลังงานไพ่ หกไม้ Victory แน่นอนเนี่ยไพ่ใบนี้สื่อถึงความสำเร็จถ้ามีการแข่งขันอะไรเนี่ยก็คืออย่างน้อยแหละต้องได้ อ่าไม่ที่สองก็ที่หนึ่งอ่ะอาจารย์ว่าที่หนึ่งมากกว่าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าแปลความรักท่านก็จะเข้าใจกันดีได้หัวใจเขามาครองเพราะเป็นภาพเฉลิมฉลองนะคะจุดพลุก็ได้นะฮะอ่าพลุขึ้นท้องฟ้า Empress ว้าวสวยมากเลยเห็นไหมท่านเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดนะ เขายกย่องและให้เกียรติมากมายเนี่ย อัศวินถ้วยเลยเห็นไหมคะ เขาขี่ม้ามาหาท่านแล้วอ่ะอืมใจเขามาถึงแล้วนะใจอาจจะมาถึงก่อนตัวอีกนะได้เจอกันแน่นอนนะคะมีความสุขอย่างแน่นอน ราชินี ไม้แล้วก็ Empress เห็นไหมท่านจะได้รับการยกย่องและให้เกียรติจากเขาคนนี้มากๆเลยนะคะโอเคขอไพ่ สรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ แนวโน้ม ความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์กับคนคนนี้ จะเป็นยังไงกันต่อนะคะ ไพ่อัศวินเหรียญ ความสุขความมั่นคงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเขาจะ support ดูแลไม่แค่หัวใจ หรือดูแลในเรื่องของ เอ่อสุขภาพความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่เขาจะแบบ เหมือนห่วงห่วงท่านมากๆ แต่อัศวินเหรียญก็เต็มไปด้วยแห่ง เรื่องของการดูแลในเรื่องของทางการเงินด้วยนะ และสิ่งนั้นจะทำให้มั่นคงมากมาย แล้วก็ ไพ่ เก้าดาบนะคะ ก็จะบอกว่าท่านจะไม่ต้องฝันร้ายอีกต่อไปนะ Emperor คนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ อ่า ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ และคนนี้มีอีโก้สูงมากๆ แต่เขาก็ยังยอมให้ท่านอยู่นะ ที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย เขาอาจจะดูหยิ่งยโสโอหังกับคนอื่น แต่กับท่านไม่ใช่นะคะ ไพ่แปดดาบ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ กำลังจะคลี่คลาย กำลังจะถูกปลดล็อกค่ะ ห้าดาบนะคะ ในที่สุดแล้ว พลังงานไพ่ห้าดาบนี่แหละค่ะ เป็นไพ่ ที่จะเหมือนกับความเอาชนะนะ เขาเนี่ย คนคนนี้นะคะ จะเอาชนะจิตใจท่านด้วยการดูแลเอาใจใส่ เมื่อท่านเจอปัญหาอะไรเขาจะไม่ทอดทิ้งนะ เขาจะอยู่เคียงข้าง กับชาวราศีกันนั่นเองนะคะ โอเค เรามาดู จากไพ่ Romance Angel หัวใจของเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกันลัคนากันบ้างนะคะ พลังงานความรู้สึกที่เขาอยากจะบอกและเขาไม่ได้บอกตรงๆ ขอให้ไพ่ถอด ความคิดความรู้สึกของเขาออกมา เขาบอกว่า เขารักคุณและพึงพอใจคุณมากมาย คุณเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่ งดงาม มีความคิดเชิงบวกๆนะคะ positive thinking นะ เป็นคนที่แบบ อยู่ด้วยแล้วสบายใจนะ เขาชอบ ในสิ่งที่คุณเป็นนั่นแหละ เนี่ยนะคะ express your love เขารักคุณมากนะ ตามองตาก็รู้ใจ ว้าว เห็นไหมคะ ท่านต้องไปถึงการแต่งงานกันได้นะ ถ้ายังไม่ได้แต่งงานน่ะ แต่ถ้าแต่งงานกันแล้ว เขาก็รู้แล้วล่ะว่าท่านน่ะ กำหัวใจเขาละ เขาไม่มีทางที่จะ ไปจากท่านได้หรอกนะ เขาจะบอกว่าถ้าไม่เข้าใจอะไร เขาถามได้ทุกเรื่อง สอบถามเขาได้หมด เขาจะตอบทุกอย่างที่ท่านอยากรู้ และเขาจะ แบบดูแลท่าน อยู่ไม่ห่าง เยียวยาความรู้สึก ถ้าเจอปัญหาอะไรมา ก็คือไม่ทิ้งกันนั่นแหละค่ะ แล้วจะพยายาม ทำให้ท่านมีความสุขให้มากที่สุด แสดงความรู้สึกทั้งหมดที่เขามี ไม่ว่าจะเป็นการแสดงทางความรู้สึกทางร่างกาย ที่จะต้องมีสัมผัสที่อ่อนโยนอ่อนหวานที่เขาจะเสิร์ฟความรักให้กับชาวราศีกันนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกว่าเขาจะทำนะคะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะ อาจารย์จะตัดไพ่ดูก่อนนะคะ Page of Swords สี่ดาบ คือพลังงานของคนโสดเนี่ยจะเป็นพลังงานของความที่เข้มแข็งนะคะ เด็กถือดาบนี่ความมั่นใจนะ ความมั่นใจในตัวเองอ่ะกลับมาเลยแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มาก สี่ดาบจะเป็น ไพ่แห่งการรู้แจ้ง อืม เขาเรียกว่ารู้กฎแห่งกรรม รู้เรื่องของ จิตวิญญาณอะไรได้ดี รู้ตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเอง เข้าใจพลังข้างในของตัวเองนะคะ การเหมือนเป็นภาพนั่งสมาธิกำหนดกำหนดลมหายใจอ่ะที่อาจารย์เห็นนะ ท่านอาจจะช่วงนี้อาจจะชอบ นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระหรือเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาการปฏิบัติธรรมมากขึ้นก็ได้นะ โอเค เรามาดูอีกครั้งหนึ่งพื้นฐานดวงอีกครั้งของท่านนะ สถานการณ์ของท่านนะคะ อ่าไพ่สามไม้เท้านะคะ เก้าเหรียญ อาจารย์ว่าคนโสดกำลังคิดถึงเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องการสร้างตัวเองอ่ะ เหมือน มีความคิดว่าอยู่คนเดียวก็ได้สบายมากขอให้มีเงิน เนี่ยคิดเรื่องเงินจริงๆอ่าสำคัญสุดในใจคือเรื่องเงิน อ่าเรื่องอื่นไม่สนอ่าจะต้องมีธุรกิจส่วนตัวต้องสร้างตัวเองให้ร่ำรวยมั่นคงเนี่ยยิ่งใหญ่เนี่ยโอ้โหท่านแบบคิดแบบยอดเยี่ยมมากอาจารย์บอกเลยคนเราอ่ะถ้าวางแผนชีวิตมีความทะเยอทะยานอ่ะ มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ไม่ได้นะเนี่ยท่านคิดแบบนั้นเลยตอนนี้จากหน้าไพ่นะท่านจะสร้างตัวท่านเองให้มั่นคงบางท่านก็วางแผนมีธุรกิจส่วนตัวนะสิบไม้และความยิ่งใหญ่ที่ไพ่จักรพรรดินี่แหละค่ะ Emperor นั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่จึงไม่ได้บอกว่าท่านคิดในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่เลยนะคะที่อาจารย์เห็นนะโอเคเราก็ เป็นเป็นหัวข้อความรักเราก็ต้องมาถามแหละว่าแล้วปักนี้มีใครจะเข้ามาพูดคุยกับท่านมาชอบท่านแล้วท่านชอบเขากลับบ้างไหมมีไหมนะคะคนโสด โอเคเรามาดูนะมีใครเข้ามาแล้วทำให้ท่านหวั่นไหวแล้วชอบได้ไหม เจ็ดเหรียญ อาจารย์ว่ามีแหละเพราะไพ่ถ้วยขึ้นมาแล้ว Page of Cup ห้าดาบ อัศวินเหรียญใบอีกว้าวดีอ่ะเออสิบถ้วยเลยค่ะอ่าโอเคในที่สุดแล้วปักนี้นะคนโสดชาวราศีกันย์ในที่สุดแล้วก็มีใครสักคนแหละที่จะมา กระชากหัวใจท่านให้หวั่นไหวได้อย่างแน่นอนเขย่าหัวใจท่านจากที่ โอ้โห ตัวเองก็มีความรู้สึกว่าไม่มองไม่สน I don't care ฉันอยู่กับงานผมอยู่กับงานก็ว่าไป แต่แล้วพอเจอคนนี้หัวใจละลายเลยค่ะ หล่ออะไรปานนั้นนะ อัศวินเหรียญหล่อเท่อ่าห้าดาบคือเท่ smart นะ จะบอกให้ มีความเป็นตัวของตัวเองมีภาวะของความเป็นผู้นำและสำคัญสุดชื่อเสียงอำนาจทางการเงินเขาเพียบพร้อม เขาจึงกระชากหัวใจของชาวกันได้ เกิดความหวั่นไหวและมีความรู้สึก แบบ อืมเขาเรียกว่าอยากเรียนรู้เจ็ดเหรียญมีเป้าหมายใช่ไหมคะหมายเลขเจ็ดจะคือเป้าหมายแล้วอ่า Page of Cup เริ่มหวั่นไหวเริ่มให้ใจแล้วใบสุดท้ายเป็นสิบถ้วย ตกลงปรงใจเป็นความรักในปักนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอไพ่สรุปด้วยไพ่ชุด อ่าชุดนี้ก็แล้วกันนะคะอาจารย์จำชื่อชุดไม่ได้หรอกนะ <laughs> ก็เปิดตามนี้ก็แล้วกันนะอ่ะสรุปจากไพ่ชุดนี้อีกครั้งนะ คนโสดเป็นยังไงชีวิตรักความรัก ปักนี้เป็นยังไงไพ่สรุปอืมสวยอ่ะ Door to Wealth อืมประตูเงินประตูทองประตูแห่งความรักเปิดออกแล้วนะคะ ดวงเปิดฟ้าเปิดและแบบนี้ว้าวดีมากเลยค่ะ อ่า Thinking Woman ก็แปลว่าท่านเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแบบมีความคิดเป็นตัวของตัวเองเลิศจะไม่มีแหละนะอืมดีมากหรือถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านก็เจอผู้หญิงแบบที่ ที่เก่งนะที่เก่งแล้วท่านพอใจ ก็ นับว่าดวง สรุปออกมาว่าท่านได้เปิดใจและได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆและเป็นความรักที่มีความสุขนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ